โอเคครับผมยังไงก็สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I Am Love นะวันนี้นะผมพี่จะมาคุยเรื่อง กติกาการแข่งของ 1-1 นะครับผมเนาะที่พี่จะจัดแข่งในวันเสาร์นี้เนาะคือวันเสาร์ที่ 20 นี้นะครับผม ซึ่งกติกาจะประมาณไหนนะครับผมรายละเอียดกิจกรรมเป็นไงคือพี่ได้แจ้งไว้ในรูปไปแล้วคร่าวๆใช่ไหมผม กิจกรรมนี้นะผมไม่เสียค่าสมัครเนาะอย่างที่แจ้งเอาไว้นะครับผมแล้วก็เป็นรูปแบบการแข่งแบบ 1-1 นะครับผม เงินรางวัลรวม500บาทนะครับผมสำหรับเงินรางวัลส่วนนี้นะครับผมสำหรับผู้ชนะนะผมได้อันดับ1จะอยู่ที่200นะครับผมอันดับ250นะอันดับ3 100บาทแล้วก็อันดับ4 50บาทนะครับตามนี้นะ ถ้าใครนะผมที่ลงชื่อไว้ในโพสต์นี้นะผม ไม่มานะครับผมก็จะตัดสิทธิ์ทันทีเนาะแล้วก็จะให้คนที่แบบเราสุ่มเจอ ไปเจอกับรอบถัดไปเลยนะครับผมตามนี้นะกิจกรรมเริ่มตอน 5 โมงเย็นของวันเสาร์นะครับผมจบที่ 2 ทุ่ม แต่ถ้าแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้คนเม้นมาเยอะนะผมมีคนลงเยอะ ประมาณ25คนนะผมเพราะว่ามีพี่ตอบข้อความประมาณ2คนเนาะ ประมาณ25คนนะครับผม ซึ่งถ้ามันเยอะอาจจะขอแบ่งเป็น2วันนะครับผมแต่เวลาเดียวกันนะย้ำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมอาจจะเป็นเสาร์กับอาทิตย์นะครับผม อาจจะเป็น2วันถ้ามันไม่ทันอะไรยังไงเนาะเพราะว่าน้องๆบางคนก็แบบเดี๋ยวไม่ว่างช่วงแบบ หลัง2 ทุ่มอะไรอย่างนี้นะ ก็รายละเอียดการแข่งนะผมภายในเกมเนาะ เราจะใช้ระบบหมุนวงล้อน้องๆนะครับผมหมุนวงล้อในการจับคู่เจอแม้ถ้าแบบ อย่าง1เจอ2 2เจอ3ไปเรื่อยๆนะผมเราจะจับหมุนวงล้อเอาใครเจอใครก็จะเจอคนนั้นเนาะ ส่วนถ้ามันเป็นเศษนะครับผมย้ำว่าถ้ามันเป็นเศษนะ เราก็จะ ให้คนที่เป็นเศษอะชนะผ่านเข้ารอบต่อไปทันทีเนาะอย่างตอนนี้มันมี25คนอะคนที่25ที่พี่ไม่ได้หมุนเจอนะผมก็จะได้ผ่านเข้ารอบแรกทันทีเนาะจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ภายในเกม เราจะเป็นสร้างแบบ3เลนเพื่อให้พี่พากได้นะเพราะว่า1-1มันพากไม่ได้นะผมเพราะฉะนั้นเราจะสร้าง3เลน ข้อกำหนดตัวละครเราสามารถไปดีลกับคู่แข่งเราได้ว่าจะเล่นตัวอะไรนะครับผมหรือไม่ต้องก็ได้นะครับย้ำว่าไม่ต้องก็ได้เนาะพี่จะปิดจอขณะเลือกตัว ถ้าเราเลือกตัวที่ถนัดมาก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะ หยิบตัวที่มันมั่นอะไรอะแบบเตรียมกับฝั่งตรงข้ามมาแล้วก็ได้แล้วในกรณีที่เตรียมกันมา แล้วฝั่งตรงข้ามเหลี่ยมนะครับผมเหลี่ยมที่นี้ก็คือหยิบตัวแก้ทางเรามา พี่ไม่รู้นะครับผมขออนุญาตไม่รับรู้นะ เพราะว่า เราไปตกลงกันเองพี่ไม่ได้ผู้กำหนดนะครับผมถ้าคนใดคนหนึ่งเหลี่ยมก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมของเขาไม่เกี่ยวกับพี่ รับทราบข้อนี้ตรงกันนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เลือกตัวละครพี่จะปิดจอให้เนาะ แล้วก็นะครับผม ระบบแข่งก็จะนับแค่ใครได้3คิวก่อนนะครับผมย้ำว่า3คิวก่อนชนกันที่เลนกลางอย่างเดียวเลนข้างห้ามไปยุ่งนะ วัดกันที่เลนกลางอย่างเดียวนะผมใครได้3คิวก่อนคนนั้นชนะนะครับผมแล้วก็ใครตีถึงป้อม2อันกลางแตกก่อนคนนั้นชนะนะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับผม แต่ก็ไม่น่าจะถึงป้อม2กันหรอกใช่ไหม แล้วก็คงไม่มีใครเอาตัวตีป้อมมาใช่ไหม <laughs> โอเคครับผมสำหรับรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะผมเราจะเจอกันนะย้ำอีกครั้งนะผมเวลา 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มของวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้นะครับผมใครไม่มาพลาดนะครับผมสำหรับตอนนี้ ยังลงสมัครได้เรื่อยๆนะผมเข้ามาที่หน้าช่อง YouTube พี่นะครับผมกดเข้ามาที่หน้าช่อง YouTube พี่ไปที่คำว่าชุมชนนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาแค่นิดเดียวเองนะผมก็จะเจอเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ได้นะครับผมรายชื่อคนที่ลงแข่งก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม ก็ลงแค่ชื่อในเกมทิ้งไว้นะครับผมเดี๋ยววันแข่งจริงเราก็จะมาสุ่มวงล้อกันว่าใครจะได้ นะครับผมแล้วก็รางวัลก็จะแจกภายในวันที่ได้รับการตัดสินแล้วเนาะ ก็คือชนะกันไปเรื่อยๆจนเหลือถ้ามันเป็นที่1เจอที่2แล้วชนะกันที่1ก็จะได้ที่1ไปที่2ก็จะได้ที่3ที่2ไปนะครับผมแล้วถ้า ไอ้ที่3กับที่4อ่ะจะต้องมาชิงกันอีกรอบนึงนะครับผมว่าใครจะได้ที่3ใครจะได้ที่4เพราะว่ารางวัลต่างกันอยู่เนาะประมาณนั้นนะครับผมโอเคยังไงก็ เราคุยกันมากี่นาทีแล้ว เราคุยกันมา5นาทีแล้วยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ stream เย็นนี้นะครับผม 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมไปแล้วผม bye ครับ